คนขี้เกียจก็ปลูกต้นหอมได้นะ เพราะต้นหอมปลูกยังไงก็ได้กิน ต้นหอมเช้าเย็นรดน้ำบ้างอะไรบ้างแค่นี้เอง ง่ายๆ ในมุมมองของเราคือต้นหอมเติบโตง่าย ง่ายจริงๆ เนี่ย แล้วเวลาที่ติดต้นแล้วเนี่ย โตเอาโตเอาแบบสูงเร็วมาก คือคนที่แบบไม่มีเวลาเวลาน้อยก็ปลูกต้นหอมได้นะ ยังไงยังไงก็ได้กิน แถมต้นหอมเนี่ยคนที่พักอยู่หออยู่คอนโด และมีพื้นที่แค่เพียงเล็กน้อย ก็ปลูกได้ ต้นหอมไม่ยุ่งยากปลูกง่ายมากง่ายจริงๆ ที่เราปลูกทั้งหมดเนี่ยคือติดต้นทั้งหมดแล้วก็ได้กินทุกอะไรเนี่ยทุกกออะไรประมาณนั้นเลย เมื่อก่อนเคยคิดว่ามันน่าจะปลูกยากยุ่งยาก แต่พอปลูกดูแล้วอ่ะคือง่ายง่ายดายจริงๆ เนี่ยที่เราปลูกเนี่ยคือรดน้ำวันละ2ครั้ง แต่จริงๆแล้วคือไม่จำเป็นต้องรดวันละ2ครั้งก็ได้รดครั้งเดียวก็ได้นะ แล้วก็ไม่ต้องเลือกด้วยว่าเป็นต้นหอมแบบไหนพันธุ์อะไรอย่างเงี้ย คือปลูกไปเลยยังไงก็ได้กินนะปลูกง่ายจริงๆ เนี่ยไม่ต้องสนใจ และภาชนะไม่จำเป็นต้องแบบสวยงามนะ อะไรก็ได้นะ แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเป็นภาชนะแบบทรงแบบเนี้ยจะดีเนี่ย ทรงที่มีแบบเหมือนรูระบายอากาศอย่างเงี้ย แล้วก็เอาอะไรนะใยมะพร้าวหรือกาบมะพร้าวมารองก้นเพื่อให้ไม่อมความชื้นและระบายอากาศได้ดี แม้กระทั่งถุงเนี่ยเราใช้ถุงเลยนะ ถุงก็ปลูกได้อะไรก็ปลูกได้ คือปลูกได้หมดทุกอย่างเลย แถมปลูกร่วมกับผักอื่นๆได้ด้วยนะ และได้จริงๆด้วยนะ แล้วก็เติบโต ตอนแรกนะต้นพริกของเราไม่เติบโตนะ พอเราปลูกต้นหอม พอต้นหอมเติบโต ก็เหมือนกับแบบเขาบังคับให้ต้นพริกเติบโตด้วยเลยเนี่ย เห็นไหมต้นพริกก็สูงแล้วอะแต่นี้เรายังเขาเรียกว่าเด็ดดอกอย่างเงี้ย เด็ดดอกพริกเนี่ยทิ้งก่อนนะ เพราะว่าเรายังไม่ต้องการให้พริกเนี่ยออกเม็ดนะ เพราะว่าอยากให้ต้นโตกว่านี้ แล้วก็ถอนต้นหอมที่ปลูกไว้ทิ้งไปก่อนเอาไปกินก่อน เพราะว่าไม่งั้นเขาจะอะไรดี แย่งอาหาร แย่งสารอาหารในดินน่ะด้วยกัน ก็จะทำให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่เจริญเติบโตแบบ 100% เราก็เลยบอกว่ารอเอาเด็ดดอกพริกทิ้งไปก่อน แล้วก็เราเก็บเกี่ยวต้นหอมไปกินให้หมดก่อน แล้วค่อยให้พริกเจริญเติบโตเนี่ย ภาพรวมก็ประมาณนี้เลยนะ เนี่ย นี่เลยภาพรวมการปลูกต้นหอมของเรา แล้วก็มีตรงนู้นอีก มีภาพรวมประมาณนี้ด้วยนะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่